นี้ของเชฟใน Win Mart นะ เอาเป็นว่า Monster อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ประมาณเนี้ย เลขที่ประมาณนี้ แล้วก็โค้กอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งเออหมื่นเก้าพันเมื่อวานซื้อในห้างมีโปร นี่ ซื้อสองแถมหนึ่งนี่ซื้อสองแถมหนึ่ง เก้าพันนะ นี่รู้ราคาซื้อสองแถมหนึ่งไงรู้ละ เราอ่านเป็นเนี่ยซื้อสองแถมหนึ่งนะ นะแล้วสิ่งสำคัญคือน้ำเปล่าใช้ดูคือน้ำเปล่า ที่เรากินกันทุกวันเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้อเนี่ยอยู่ที่ห้าพันหนึ่งเห็นไหมไม่ร้านเมื่อกี้ห้าพันอันนี้มาร้านเมื่อกี้ห้าพันสามร้านนี้ห้าพันสี่เนี่ยประมาณเนี้ย ไม่หนีกันเลยนะ นี่คือราคาที่แท้จริงนะครับ ราคาของท้องตลาดเลย ที่กิน ชาวบ้านกินกันแล้วปั๊บซี่อยู่ประมาณเท่าขวดใหญ่นะ สิบสี่นะสิบสี่หมื่นสี่ นี่คือขวดใหญ่ของชาวบ้านกินนะครับ แล้วก็ใครอยากซื้ออย่างซื้อแบบ เออโซจูไปกินในร้านเมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นคนเกาหลีนะซื้อโซจูเป็นลังเลย เขาแล้วก็พวกโคโรนาพวกแบบนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งประมาณนี้นะ คนเกาหลีซื้อไปกินเมื่อกี้ผมดูเขาเขาข้างๆเกาหลีกินอยู่ นะ เออ ที่นี่ไม่มีโซจูจริงด้วยวะเอาแต่ร้านจริง รูปหามจากไหนเนาะ กี้ยกคนลังมาเลยผมนั่งมองอยู่ อ๋ออ่ะ ก็ร้านนี้พกผ้าอนามัยก็มีเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมให้ดูของที่จำเป็นผมรีวิวดีกว่าเออ ส่วนใหญ่ที่ซื้อกันกาแฟคือ จี เจ็ด ยี่ห้อนี้อยู่ที่สาม อี หนึ่งอยู่ที่ ห้า หนึ่งห้าหกนะหนึ่งห้าหกนะ หนึ่งห้าหกนะคือแสนห้านะ แล้วก็เมื่อวานผมก็ซื้อมาเหมือนกันซื้อเป็นกล่องเล็ก แล้วก็กาแฟชะมดอ่าที่นี่มีอยู่เปล่าวะ เมื่อวานเป็นห้างใหญ่มีของฝากเต็มหมดเลย เออที่นี่ไม่มีเนาะในห้างมีกาแฟชะมดอ่ะมันเขียนไว้กาแฟชะมด ราคาก็แรงอยู่นะสองแสนกว่า ไปดูคลิปเก่าของผมเมื่อวานแล้วกันนะมีอยู่ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมจะพูดก็คือ ยามจำเป็นก็คือหมาม่านี่แหละ อร่อยมาก พวกเนี้ยอยู่ที่แค่แปด แปดจุดแปดนะ แปดพันแปดไอ้พวกนี้หมื่น หลักหมื่น ถ้าเป็นของเกาหลีอยู่ที่สามหมื่น สองหมื่น สามหมื่นสาม สองหมื่นแปดนะ แล้วก็พวกเป็นแบบนี้เป็นซองก็มีเหมือนกัน แต่ที่สำคัญที่ผมจะรีวิวก่อนว่า เฮ้ย ผู้หญิงมาแล้วจะมีอะไรหรือเปล่า นี่ ราคาประมาณนี้นะ โซฟีที่สองหมื่นสาม อันเล็กเนี่ย ประมาณนี้นะเดี๋ยวเอาไปประมาณนี้ให้ดู ให้ดูว่ามีทุกอย่างจริง แล้วก็อุปกรณ์ พวกโกนหนวด บางที่ไม่มีขายนะ ผมดูมาหมดแล้วบางร้านของชำไม่มีนะ นี่มีขายนะ แล้วก็เนี่ยเซนโซไดน์เนี่ยยาสีฟันแปรงสีฟันครีมอาบน้ำเรามาซื้อที่นี่ก็ได้ไม่ต้องแบกมามันหนักเปลืองน้ำหนัก ซื้อได้หมดซื้อจากไทยได้เลยซื้อจากที่นี่ไม่ต้องหิ้วมาเลยเปลืองน้ำหนัก ราคาไม่แรงมาก แล้วก็ขนมที่นี่ส่วนใหญ่เขากินขนมเกาหลีกันเนี่ย สามหมื่น สามหมื่นสี่ ก็ได้กินขนมเกาหลีกันที่นี่นะ แล้วก็ขนมไทยเยอะๆถ้าสังเกตนะ อืม แล้วถามว่า เฮ้ย แล้วกาแฟกินอะไรกัน ขึ้นเนจี้มีก็มีคาราบาวเมืองไทยนะ เออ กระทิงแดงมีฮะในกระทิงแดงมีอยู่นะยังย้ำว่ามีกระทิงแดงนะ ราคาประมาณเท่านี้เนี่ยเรดบูลอยู่ที่เก้า เก้าพันเก้าพันเก้าเก้าพันเก้านะ นี่เรดบูล กระทิงแดง กระทิงแดง เออ อันนี้ป่ะล็อกเก็ตป่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาไม่เขียนไว้อะ อันนี้ไม่รู้จริง รู้แต่กระทิงแดงอ่านว่าเนี่ยถ้าล็อกเก็ตคือตัวเนี้ย แต่อันเนี้ยไม่เขียนไม่รู้เท่าไหร่ต้องถามเขาเนาะ อ่ะแล้วก็เบียร์ที่นี่เบียร์ถูกมาก เบียร์ราคาไม่แรงนี่เบียร์นอกเบียร์ local ก็จะถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็เป๊ปซี่ก็ประมาณสิบสิบเอ็ดอ่ะ ได้ที่ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งประมาณนี้นี่น้ำอัดก๊าซโซดา นะที่นี่ไม่มี root beer นะยังไม่เห็น root beer เลย จริงๆเพราะที่นี่กินเบียร์เบียร์ถูก Monster นี่สองหมื่นเจ็ดนะ ประมาณเนี้ยแล้วก็โค้กน้ำ ผมแนะนำครับ ซื้อพวกนี้ไปใครอยากกินโค้กเป๊ปซี่สไปร์นะครับ ซื้อไปเลยครับโคตรถูกเลยครับหมายความว่าอะไร คุณหาซื้อข้างนอกไม่มีนะ มีเพราะใน store อย่างเดียว ไม่ต้องหาร้านขายของชำหายากมาก นะแล้วก็ไปที่ท่องเที่ยวคุณก็จะโดน อ่า ใครอยากกินโยเกิร์ตที่นี่มีนะ ราคาไม่แรงนะ ผมเห็นเขาขายกันนะที่ของพวกเนี่ยของไทยของมันเลยมีเขียนว่าไทยเลย พวกนี้ของนอกหมดเลยนะเกรดดีมากเลยดูล่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นของ เกาหลีแล้วก็ยุโรปก็มีนะ ผมดูอยู่ เนี่ยเอาเชอร์เอาเชอร์ก็มีนะเอาเชอร์ก็มีไหม เนี่ยของยุโรปคือที่กินชีสกันนะไทยยุโรป ผมถือว่ารีวิวเนี่ยขนมใครหิวขนมบ้านเราก็มีเบนโตะนะ นี่ราคานี้ โลตัสก็มีนะเนี่ยนี่ของไทยนะพวกของไทยนี่คือของไทยไทยแลนด์ ข้าวไม่ต้องพูดถึงอะเหมือนเหมือนกันไม่หนีกันเพราะว่ามีเหมือนกัน เราคงไม่หุงต้มกัน แต่ที่สำคัญคือมาม่า กระป๋อง น้ำกินน้ำเปล่าจำเป็นมากเพราะบางโรงแรมให้มาขวดเล็กขวดใหญ่ แล้วก็ใครติดกาแฟทีนวันก็ จี เจ็ด จี เจ็ด แนะนำ จี เจ็ด มาตรฐานโรงแรมแจกนะครับ แล้วก็มีอะไรเนสเล่ครับพวกนี้ก็ทำนั่นนะ ถ้าอยากกินของแพงก็ อาจิโนโมโตะนี่ ตัวนี้ราคาก็จะแรงกว่านะ พวกนี้ประมาณนี้จำไว้ว่า Monster สองหมื่นเจ็ดนะนะ ผมไปกินข้างบนโดนไปห้าหมื่นกว่านะ ในตัวบานาน่าฮิวอะบาบานาน่าฮิวห้าหมื่นกว่าจำได้เลย โค้กโดนไหมแม่งสักสามหมื่นเฮ้ยสองหมื่นสองหมื่นเจ็ดอะโค้กนี่สองหมื่นเจ็ดอะ ไปดูรีวิวเก่าแล้วกันนะ น้ำเปล่าก็โคตรแพงที่นี่แม่งห้าพันผมรู้นี่ซื้อเป็นลังหรือขึ้นแบกขึ้นไปดูอะ พอขึ้นไปถูกกว่านะ อ่าแล้วก็มีอะไรอยากรู้อะไรก็นี่นะผมจะพาดู พวกจางจางจางคงไม่ต้องหรอกราคาก็ พอๆกันอยู่ ขนมนี่ ไม่ต้องกลัวนะมีขนมไทยทุกที่นะครับฮานามิ นี่ข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบกุ้งอยู่นี่ฮานามิยี่สิบสองนะ ของไทยมีหมดทุกอย่างไม่ต้องกังวลเลนี่ เห็นไหมเลอ่าแล้วก็โอชิโอชิอร่อยไอ้ข้าวโพดกรอบอร่อยโอชิโอชิอร่อย ก็ถือว่าพามารีวิวแล้วกันนะ เถ้าแก่น้อยไม่พลาดนะครับมีด้วยนะครับที่นี่ แล้วก็เม็ดเม็ดซันเจีย ช็อกโกจุ๊บมีนะ บางอย่างเมืองไทยมีซุสุกัสสุกัสมีของไทยนะ คือ แบ่งๆกันนะแถวนี้กัน ก็ Southeast Asia นะ มีทุกอย่าง ลอตเต้นี่เฮ้ยบางอันของไทยนะผมบอกไว้ก่อน แอบดูก่อน Made in Thailand หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน โอ้ Thailand Thailand แน่นอนนี่เห็นละ เนี่ยคำว่า Thailand คือคำว่า Thailand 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 นี่ผลิตที่เมืองไทยนะ ใช่ไหมผมบอกของเมืองไทยมันมีทุกอย่างนะครับโอเรโอก็ไทย โอโรก็ไทยครับมันถ้าจำไม่ผิดไทยครับเนี่ยภาษาไทยเลยโอริโอ นี่ประมาณนี้สิบเจ็ด ไม่ต้องกลัวนะครับมีของกินทุกอย่างแล้วก็ โอเนียนของเกาหลีก็ราคาไม่แรงกินได้ อ่ะแล้วก็คนนี้คนป่วยไหนละ เลย สามหมื่นห้าประมาณนี้นะให้ดูเลยสองหมื่นถึงสามสาม ก็นิดๆหน่อยๆไม่หนีกันเท่าไหร่ นี่คนนี้คนป่วยดูคนป่วยนี่โดนแดดโดนฝนมาคนป่วยไปละ เออยาที่นี่มีขายเหมือนกันนะพวกคนขายเภสัชพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกัน พาราเซตามอลยาแก้เจ็บคอ candy เจ็บคอลูกอมมีเหมือนกันครับเหมือนไทยเหมือนกันเลยราคาก็ไม่แรงมากนะ พามาชมเหมือนกันนะ เออนะเดี๋ยวผมก็จ่ายตังค์ก็สบายใจได้ไม่โดนหลอก เอ้ยไม่ใช่ไม่โดนหลอก เออไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่หลอกก็คือต่างสถานที่ต่างราคาเออนะ นะเอาใหม่เราก็ของกินก็มีนี่ โรงแรมให้ทุกมื้อนะแบบเนี้ย เพราะราคาไม่แรง นะผักผลไม้นี่ราคาไม่แรงมากเลยนี่ขายของแพงนะ น้องถูกกว่าเยอะ อ่ะจบคลิปแล้วครับสิบนาทีแล้วก็ bye bye เทียม bye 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 เวียดนามแล้ว บินกลับละ นี่อะไรชื่อเสาวรสน้ำเสาวรส อ่ะก็ นี่พามาชม